ทาง ต่อยรปภออกไปอีก ในโบสถ์ต้องมีรปภนะ แล้ววันหนึ่งเราก็มีปฏิพลเนี่ย ถ้าใครต่อยผมพี่เปี๊ยกก็จะขวางเอาไว้
ก็คือว่า
<laughs> เออ เอเมน รู้ไหมอาจารย์เขาคว่ำอยู่อย่างนั้นน่ะ เขาทำยังไง เขาเดินกลับขึ้นไปบนเวที ทันทีทันใดนั้นเขาประกาศเลย ผมอภัยให้กับคุณ ผมรักคุณ แล้วผมขอให้สมาชิกทั้งหมดในเวลานี้ อธิษฐานเผื่อเขายกโทษให้เขาทั้งหมด ในขณะที่พูดอยู่นั่นเองเลือดไหลอยู่ตลอดเวลา เขาต้องไปเย็บนะหลังจากนั้น ลงข่าวด้วย เป็นข่าว เป็นข่าวหน้าหนึ่ง พี่น้อง ถึงเวลาหรือยัง ถึงเวลาหรือยังที่เราจะต้องดำเนินชีวิตแบบพระเยซูบอกนะ ใครตบแก้มข้างหนึ่งเรายื่นอีกข้างหนึ่งให้กับเขา ดำเนินชีวิตอย่างที่เราสอนคนอื่นด้วย เอเมน ผมกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ฮะ การให้อภัย คนที่ไม่ให้อภัยคนอื่นคือคนที่ถือตัวเหมือนกัน ฉันมีศักดิ์ศรี มันเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของฉัน ฉันไม่ให้อภัย มันต้องกลับมากราบกรานกราบฉันก่อน ฉันถึงจะยกโทษให้มัน เราเคยเป็นแบบนี้ไหม เคยเป็นไหมครับ ผมเคยเป็นขนาดที่ว่าถ้ามันไม่มากราบเท้าแล้วผมไม่ได้เหยียบเท้าเหยียบหัวมันไว้ด้วย ผมจะไม่ยกโทษให้ แต่นั่นคือตอนเป็นเด็ก เอเมน ตอนเป็นเด็กเราเคยเป็นแบบนี้ไหม มันเหยียบย่ำศักดิ์ศรี ถามว่าเด็กมันมีศักดิ์ศรีอะไรมาก ศักดิ์ศรีมันอยู่ที่เท้านี่แหละ เอเมน ถ้ามันไม่มากราบเท้าฉันแล้วเท้าฉันไม่ได้เหยียบหัวมัน ถ้ามันไม่ได้เลียเท้าฉัน ฉันจะไม่ยกโทษให้ นี่คงไม่ใช่ครั้งแรกที่เราได้ยินอะไรแบบนี้ใช่ไหม เราเคยคิดด้วย เคยไหมครับ เคยไหมครับ เอเมน ในวันนี้เรามีศักดิ์ศรีของพระเจ้าแล้วนะ เป็นศักดิ์ศรีนิรันดร์ เอเมน เอาละในการยอมเชื่อฟังกันพระคัมภีร์บอกว่าจะต้องมีการถ่อมใจ ถ่อมใจในการปฏิบัติต่อกันและกัน หรือถ่อมใจในการเชื่อฟังหรือยอมกันและกัน คนที่ไม่มีความถ่อมใจจะยอมกันและกันไม่ได้ สามีภรรยาถ้าไม่ยอมกันและกันก็จบ สถิติที่อเมริกาคู่สมรสหย่าร้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นจริงในคริสตจักรด้วย เชื่อไหม เชื่อไหม เป็นจริงในคริสตจักรด้วย ดังนั้นเราไม่ได้ทำตามที่เราได้ได้สอนคนอื่น แต่ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องลดศักดิ์ศรีตรงนี้ ทิ้งศักดิ์ศรีแบบมนุษย์ เอาศักดิ์ศรีแบบพระเจ้า ศักดิ์ศรีที่มาจากพระเจ้าจะไม่มีวันลดลง พระเยซูเป็นผู้ที่มีศักดิ์ศรีในฟิลิปปีบทที่สองข้อที่ห้าถึงเก้าได้กล่าวถึงองค์พระเยซูคริสต์เอาไว้ว่าพระองค์ทรงสภาพพระเจ้าแต่พระองค์กลับทรงสละเสด็จลงมารับสภาพทาสถือกำเนิดเป็นมนุษย์และถึงกระนั้นพระองค์ทรงยอมเชื่อฟัง จนถึงความมรณะ ยอมตายบนไม้กางเขนเพราะการเชื่อฟัง แต่ก่อนที่พระองค์จะเชื่อฟังได้พระคัมภีร์บอกพระองค์ถ่อมใจลงยอมเชื่อฟัง ยอมตาย คุณยอมเชื่อฟังพระเจ้าได้ขนาดนั้นไหม แล้วสิ่งที่ตามมาพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจึงยกพระองค์ขึ้นสูงถ้าคุณต้องการให้ชีวิตคุณสูงขึ้นคุณจะต้องถ่อมใจอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้า หนทางขึ้นคือคุณต้องลงไปก่อน ลดความพยอง ให้หัวใจคุณอยู่ในที่ที่ควรอยู่ เอเมน แล้วพระคัมภีร์บอกท่านทั้งหลายจงมีน้ำใจแบบเดียวกับพระเยซู พระคัมภีร์บางคนบอกว่านั่นพระเยซูนี่ทำได้พระคัมภีร์บอกท่านทั้งหลายจงมีน้ำใจแบบพระเยซู ให้จิตใจแบบนี้ความคิดแบบนี้มีอยู่ในท่านด้วย มีหรือยังครับ วันนี้มีแน่คุณรับเมล็ดแห่งพระวจนะเข้าไปแล้วเอเมนแล้วมันจะโตขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่น้องคุณกลับมาคราวหน้าคุณถ่อมยิ่งกว่านี้อีกแต่ผมไม่ได้หมายถึงถ่อมในร่างกายนะ แต่หัวใจของคุณจะเต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้า เอเมน งั้นในการที่จะเชื่อฟังกันยอมอยู่ใต้อำนาจของกันและกันจะต้องมีความถ่อมใจคำว่าถ่อมใจตรงนี้ในภาษากรีกคือสวม ความถ่อมใจ วันนี้มีใครขับรถมาบ้าง คุณสวมเข็มขัดนิรภัยมาไหม มันมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่ในการรั้งคุณไว้ถ้ามีอุบัติเหตุแทนที่คุณจะพุ่งออกไปนอกกระจก ผมเคยนั่งรอรถเมล์ แล้วมีรถคันหนึ่งวิ่งเข้ามาเกือบจะชนผมเนี่ยตอนแรกผมนั่งอยู่อ่า <laughs> นั่งอยู่ไอ้ตรงกระถางเขาเขาทำเป็นเป็นเป็นอิฐบล็อกขึ้นมาเป็นกระถางต้นไม้ผมนั่งอยู่ตรงนี้แต่รู้สึกมีอะไรบางอย่างบอกให้ผมย้ายไปนั่งอีกข้างหนึ่ง <laughs> แล้วทันใดนั้นเองก็มีรถวิ่งเข้ามาแล้วมันหักหลบรถที่วิ่งสวนไปแล้ววิ่งมาชนกระถางนั้นกระถางแตกหมดเลย ผู้ชายและผู้หญิง นั่งอยู่ข้างหน้าอายุผมว่าประมาณยี่สิบ หัวของทั้งคู่ชนกระจก กระจกแตกเป็นรูข้างหนึ่ง ทั้งคู่หมดสติ ทำอะไรไม่ได้เพราะอะไรไม่รัดเข็มขัดนิรภัย เอเมน รู้ไหมคำว่าจงสวมความถ่อมใจคำว่าสวมในที่นี้เป็นการสวมแบบรัดเอาไว้ในภาษากรีก คุณต้องรัดความถ่อมใจเอาไว้ เพราะถ้าคุณไม่รัดมันไว้คุณจะออกไปนอกกระจก คุณจะไปออกไปนอกขอบเขตแห่งพระวจนะของพระเจ้า ให้สำรวจดูดูตัวเองนะครับหนึ่งปีที่ผ่านมาคุณเคยหลุดบ้างไหม เคยหลุดไหม เพราะอะไร ความถ่อมใจไม่ได้รัดเอาไว้ <laughs> จริงไหมครับ จริงไหม อ่า แต่วันนี้ คุณจะต้องรัดตัวเองเสมอ ตื่นเช้ามา รู้ไหมคุณอยากอยู่ฝ่ายเนื้อหนังนะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงแค่ตื่นมา มันก็อยู่ฝ่ายเนื้อหนังแล้ว <laughs> เอเมน แต่ถ้าจะอยู่ฝ่ายวิญญาณนี้มันเป็นอีกเรื่องนะ พระคัมภีร์บอกคุณต้องสวม คุณต้องสวม คุณต้องรัดเรื่องของความถ่อมใจเอาไว้ และนั่นเป็นหน้าที่ของคุณเอง ผมไปนั่งในรถ ถ้า ถ้าผมไม่ทำอะไรมันก็ไม่รัดนั่นแหละ มันเป็นหน้าที่ของเรา มันไม่รัดให้เราโดยอัตโนมัติ คุณไม่ตื่นมาแล้วถ่อมใจโดยอัตโนมัติ เอเมน คุณลองตื่นมาสิ สามีคุณหรือภรรยาคุณพูดอะไรไม่ดีกับคุณเป็นไงครับ ยิ่งตอนตื่นใหม่ๆเนี่ยแสบเลยนะนะ ผมบอกบอกให้ก่อน ทันทีที่ลืมตาได้สารสาสรรเสริญพระเจ้า วันนี้ลูกขอเริ่มต้นรัด <laughs> ชีวิตของลูกด้วยความถ่อมใจนะครับ <coughs> พี่น้องครับในพระคริสต์เราได้อ่านไปแล้วในข้อที่สิบนะครับ พระเจ้าได้ทรงเรียกให้เรามีศักดิ์ศรีนิรันดร์ คำว่านิรันดร์บอกให้รู้แล้วว่ามันไม่มีวันพร่อง ไม่มีวันหมดไป และในข้อที่หนึ่งยังกล่าวถึงศักดิ์ศรีนิรันดร์นี้ว่าเป็นศักดิ์ศรีอันจะมาปรากฏภายหลัง ยังมีศักดิ์ศรีที่คุณจะได้รับอีก นั่นคือเมื่อพระเยซูเสด็จมาปรากฏ ร่างกายของคุณจะเปลี่ยนใหม่ได้รับศักดิ์ศรีของพระเจ้า และศักดิ์ศรีนั่นแหละที่จะรับคุณขึ้นไปข้างบน และนอกเหนือจากนั้นในข้อเดียวกันได้กล่าวว่าเมื่อพระผู้เลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่เสด็จมาปรากฏ คุณจะได้รับศักดิ์ศรีเป็นมงกุฎที่ร่วงโรยไม่ได้เลย นั่นอยู่ในข้อที่สี่ งั้นศักดิ์ศรีของพระเจ้าคือศักดิ์ศรีนิรันดร์ เป็นศักดิ์ศรีที่คุณได้รับ และเป็นศักดิ์ศรีที่ร่วงโรยไม่ได้เลย เอเมน พี่น้องครับบางคนมีความคิดว่าเมื่อเรามาเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ย ทำไมฉันยังมีปัญหาอยู่ เคยได้ยินคนไปประกาศกับเราไหม เธอมาเป็นคริสเตียนดิ มาเป็นคริสเตียนเราไม่มีปัญหาชีวิต เคยไหม แต่เรามาเป็นคริสเตียนกี่ปีแล้ว มีไหม
อืม
มี พระเยซูบอกว่าไงครับ ผู้ที่จะเดินในทางของพระเจ้าผู้นั้นจะต้องถูกข่มเหง พระคัมภีร์กล่าวในพันธสัญญาเดิมว่าฝ่ายผู้ชอบธรรมก็ถูกข่มใจหลายอย่าง แต่หยุดอย่าหยุดอยู่แค่นั้นครับ แต่พระเจ้าทรงช่วยกู้เขาออกมาให้พ้นหมด เห็นไหม เราเป็นคริสเตียนไม่ใช่ว่ามันจะพ้นจากปัญหา แต่เมื่อมี